ค่ะที่บอกไป อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม นะคะ ก็คือว่าเมื่อมีพลังงานความคิดเนี่ย แต่พลังความพลังงานความคิดที่เราบอกเนี่ยคือ เป็น ต้นต่อว่าทำไมถึงต้องมีกฎของแรงดึงดูดขึ้นมา ทำไมถึงต้องมี วิธีการของโค้ชหลายๆคนที่ใช้กฎของแรงดึงดูดมาในเรื่องของการเงินการงานเนี่ยค่ะ เป็นเพราะอย่างนี้ เป็นเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะความคิดส่งต่อ มันทำ มันเป็น มีผลกระทบอย่างไร นั่นแหละค่ะ บรรดาโค้ชทั้งหลายถึงต้องสร้างกฎของแรงดึงดูดนี้ขึ้นมา แรงดึงดูด กฎแรงดึงดูด ความคิด คิดบวก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันก็เลยเกิดขึ้นมา ก็จากที่บอกนะคะ สรุปก็คือพลังงานการส่งต่อเนี่ย ความคิดเนี่ยส่งผลยังไงต่อโลกของเรา ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคิดดี พลังงานดี มันก็จะส่งผลมากๆเลย กับโลกใบนี้ค่ะ ประเทศที่มีความคิดดี เศรษฐกิจก็จะดีค่ะ อันนี้มันไม่ได้เป็นแค่ ความเป็นมนุษย์หรือความเป็นแค่บุคคลหนึ่งบุคคลสองบุคคลสาม ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า คิดบวกคิดอะไร มันคือการหลอก หลอกตัวเองว่าคิดบวก คือมันเป็นแค่กลยุทธ์ใน กฎ ในการใช้ความคิดเท่านั้นค่ะ แต่ในเชิงลึกคือในทางที่แบบเราบอก ที่เราอธิบายไปว่าความคิดมันส่งผลอย่างไร และมันสามารถวิ่งชนต่อกันได้อย่างไร และความคิดการส่งต่อนี้ก็กลายเป็นเวรกรรมบาปกรรม ที่ไหนมีเวรกรรมมาก ที่นั่นแหละค่ะ ทำให้สภาพเศรษฐกิจ แล้วก็ภัยพิบัติ สงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามเงียบ สงครามจริงๆ การความเกลียดชัง นี่แหละค่ะ มันจะคือพลังงานลบ และก็ทำให้สภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ย ส่งผลไม่ดี เป็นมลพิษค่ะ แต่ ไม่ได้หมายความว่า การที่เราระแวง หรือมองใครในแง่ร้ายไว้ก่อนเนี่ย จะเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ มันจะมีเชิงลึกอีกทีหนึ่ง และวันหลังเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าเชิงลึกในเรื่องของการที่เราจะมองใครหรือให้เราระแวดระวังอะไรใครเนี่ย เราต้องทำวิธีการแบบไหน มันจะมีวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งค่ะ มันจะดีกว่าการที่เราไปเจอใครแล้วเราต้องรู้สึกระแวงไปหมด นั่นคือพลังงานลบค่ะ ขอบคุณค่ะ